บอกเลยข่าวนี้ถูกใจคอเสี่ยงโชคสุดๆค่ะ เมื่อครูเบียร์และเนเงิน เผยเลขเด็ดจากพี่สาวค่ะหลังเข้ามาแก้บนนั่นเองบอกเลยว่าข่าวนี้เนี่ยคอเสี่ยงโชคห้ามพลาดเลยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแส fever มากๆค่ะสำหรับพี่สาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นโพนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าหลายคนค่ะที่ได้เล่นแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยต้องคุ้นหน้าคุ้นตาและคุ้นชื่อเสียงเรียงนามของพี่สาวกันดีอยู่แล้ว ทั้งเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่องบูชาบนบานศาลกล่าวอะไรแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ หลายคนค่ะที่ได้ไปบูชาหรือว่าได้ไปกราบไหว้พี่สาวเนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จกันอย่างทั่วหน้าแล้วก็กลับไปแก้บนกับพี่สาวกันนั่นเองค่ะ เช่นเดียวกับสองคู่รักนี้ค่ะนั่นก็คือครูเบียร์กับเนเงินนั่นเอง ที่เช่นเดียวกันค่ะ เข้าไปบูชาแล้วก็ไปแก้บนกับพี่สาว หลังจากที่ได้ไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าถ้ายอดขายของทั้งคู่ทะลุเป้าเนี่ยจะเข้ามาแก้บนนั่นเองค่ะ โดยเรื่องราวเนี่ยมีอยู่ว่าค่ะในช่วงของค่ำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ที่ร้านกาแฟบีสตอรี่ค่ะ มีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะนำดอกไม้และของไหว้ ยืนต่อคิวยาวเกือบ หนึ่ง กิโลเมตร เข้าคิวไหว้พี่สาว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นโพค่ะ ที่หน้าร้านอาหารท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ และต้องบอกเลยว่าฝนเนี่ยตกตลอดทั้งคืนเลย แต่ประชาชนที่มายืนต่อคิวเข้าคิวไหว้พี่สาวค่ะ ก็ไม่กลัวฝนกันเลยแม้แต่น้อยค่ะ มียืนกางร่มและใส่ชุดกันฝนบ้าง นอกจากนี้ค่ะ ภายในซอยเนี่ยยังมีพ่อค้าแม่ค้าตั้งโต๊ะขายดอกไม้พวงมาลัยกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ค่ะ ก็มายืนรอขายให้กับกลุ่มประชาชนที่มากราบไหว้และขอโชคลาภเลขเด็ดจากพี่สาวกันเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ จากนั้นค่ะช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีคุณเอกเจ้าของร้านก็ได้มีการไลฟ์สดผ่านทาง TikTok ค่ะ พร้อมกับครูเบียร์และเนเงินที่มาร่วมไลฟ์สดด้วยค่ะ ทีนี้เนี่ยมีผู้สอบถามเข้ามาว่าครูเบียร์และเนเงินมาทำอะไร โดยครูเบียร์และเนเงินค่ะ บอกว่ามาแก้บนพี่สาวหลังจากที่ได้ขอพรไปว่าขอให้ยอดขายเนี่ยทะลุเป้า จากนั้นเนี่ยพอมาขอพรไปปุ๊บค่ะ ยอดขายก็ทะลุตามเป้าจริงๆ จึงได้มาแก้บนและพาทีมงานมาเลี้ยงข้าวกว่า สี่สิบ ชีวิตด้วยกันค่ะนอกจากนี้ค่ะ ด้านครูเบียร์และเนเงินยังเปิดเผยค่ะว่าได้เห็นหน้าพี่สาวใกล้ๆเนี่ยแล้วรู้สึกขนลุกมากๆ และระหว่างไลฟ์สดนั้นค่ะ ทั้งสองคนได้มองไปที่พี่สาว ก็ได้เห็นเลขเด็ดจากพี่สาวค่ะ แต่ไม่ขอออกสื่อว่าเลขเด็ดที่ได้มาเป็นเลขเด็ดอะไร แต่ทั้งคู่เปิดเผยค่ะว่าเลขเด็ดที่ได้มาเป็นเลขเด็ดสองตัวและสามตัวบอกเลยว่าเห็นชัดมากๆค่ะ แต่ทั้งคู่ค่ะยังบอกอีกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครจะเชื่อก็ได้ใครจะไม่เชื่อก็ได้ค่ะ และยังมีรายงานต่อจากเจ้าของร้านค่ะบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.โชคชัยเนี่ยยังได้มีการขอความร่วมมือกับทางร้านให้จัดระเบียบประชาชนที่มาเข้ากราบไหว้พี่สาวค่ะ โดยบอกว่าขอให้เจ้าของร้านกำหนดเวลาให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอเลขเด็ดจากพี่สาว แบ่งเป็นสองช่วงเวลานั่นก็คือรอบเช้าเนี่ยเก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมงค่ะ รอบเย็นจะเป็นเวลาสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนั่นเอง เริ่มตั้งแต่ สามสิบ กรกฎาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปค่ะสำหรับใครที่จะมาขอโชคลาภหรือว่ากราบไหว้พี่สาวเนี่ยก็มาได้ตามเวลาตามที่ร้านกำหนดไว้ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าข่าวนี้จะถูกใจคอเสี่ยงโชคทั้งหลายเลยและหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้โชคจากพี่สาวนะคะและถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ